สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมารู้จัก หญ้าเลี้ยงวัวอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือหญ้าคอมมิวนิสต์ หรือหญ้าขจรจบนะครับ ซึ่งเป็นหญ้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ ปีมาแล้วนะครับ ก็เอามาเพื่อทดลองในการเลี้ยงสัตว์นะครับ มาเป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์ ปัจจุบันนี้ก็ได้แพร่ขยายพันธุ์ทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ เพราะว่า หญ้าตรงนี้มันจะมีดอกนะครับ ดอกมันก็จะปลิวไปทั่วนะครับ ก็เลยทำให้มีการแพร่พันธุ์ได้ดีมากนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ หญ้าขจรจบหรือหญ้าคอมมิวนิสต์ ก็เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่สามารถนำมาเลี้ยงวัวได้ ก็มีโปรตีนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โปรตีนก็เยอะพอสมควรนะครับ และที่สำคัญคือว่ามันเป็นหญ้าที่เกิดเองครับ ทนแล้งนะครับ ทนไฟไหม้นะครับ ขอให้มีความชื้นครับ มันก็จะเกิดนะครับ และที่สำคัญก็คือว่ามันเป็นหญ้าที่ ลำต้นอ่อนนะครับ สามารถเอาไม้วัวได้ แต่ว่าเราต้องอย่าให้มันเป็นดอกนะครับ ถ้ามันเป็นดอกแล้ววัวมันจะไม่ค่อยกินนะครับ อันนี้ผมก็เกี่ยวไม้วัวครับ นี่คือลักษณะของ ลำต้นนะครับ ต้นก็จะคล้ายๆหญ้าเนเปีย แต่ต้นจะเล็กกว่านะครับ นี่คือลักษณะของหญ้าคอมมิวนิสต์หรือหญ้าขจรจบนะครับ เราก็สามารถตัดเอาไปให้วัวกินได้นะครับนี่ ก็คือ อย่าปล่อยให้มันมีดอกนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่ามันเป็นดอกแล้ว ลำต้นมันจะแข็งนะครับ แล้วก็มันจะไม่ค่อยมีใบนะครับ ต้องตัดช่วงที่มันยังอ่อนๆอยู่ ก็เอาให้วัวกิน วัวก็กินดีมากเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือ ต้น หญ้าคอมมิวนิสต์ที่เรา ตัดไม้วัวนะครับ วัวก็กินดีนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นหญ้าที่ลำต้นเนี่ยมันจะไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ วัวสามารถกินได้ครับลำต้นมันไม่ใหญ่เหมือนหญ้าเนเปียนะครับ แล้วก็เป็นหญ้าที่มีใบอ่อนนุ่มนะครับวัวก็กินดีนะครับเนี่ย ก็เป็นหญ้าอีกชนิดนึงนะครับ ที่เกิดตามธรรมชาติเยอะมากนะครับ เราก็สามารถไปเกี่ยวไม้วัวได้นะครับ แถว ที่สวนผมนี่เยอะมากเลยนะครับ เป็นหญ้าที่มันเกิดเองนะ ช่วงหน้าแล้งมันก็จะตายไปครับ แต่พอฝนตกมานะครับ ช่วงหน้าฝนเกิดเยอะมากนะครับ ผมก็ตัดหลายรอบแล้วนะครับเนี่ยอันนี้เป็นรอบที่สามแล้วที่ผมตัดนะครับ เป็นหญ้าที่โตไวมากครับ ตัด ตัดไม้วัวเสร็จประมาณเดือนหนึ่งนะครับ มันก็สามารถตัดได้อีกนะครับ ถือว่าเป็นหญ้าที่รอบรอบตัดเร็วนะครับ นี่สำคัญสุดคืออย่าให้มันแก่นั่นเองนะครับ การกินของวัวมันก็จะกินประมาณนี้นะครับ คือมันกินใบก่อนอันดับแรกเลย กินใบกินยอดก่อนนะครับใบจะไม่ค่อยมีแล้ว ก็จะเหลือแต่ต้น หลังจากนั้นมันก็กินลำต้นนะครับ เพราะว่าลำต้นมันก็ ลำต้นเล็กนะครับลำต้นมันไม่ใหญ่มากนะครับวัวก็สามารถกินได้เหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้คือลักษณะ ของหญ้าที่เราเอาไปวัวกินนะครับ ก็กินดีนะครับนะก็เป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงที่นึงนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนที่เขามาปลูกก็เอามาปลูกเพื่อ เป็นหญ้าเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้มันแพร่พันธุ์เร็วมากนะครับ เพราะว่า ดอกของมันเนี่ยจะ เบานะครับ มันก็จะปลิวไปทั่วนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็พบเกือบทุก ภูมิภาคของประเทศไทยเลยนะครับ อันนี้ก็หลังจากกินหมดแล้วนะครับเนี่ยก็จะเหลือแค่ต้นแก่ๆนะครับ นี่จากที่ใส่เต็มรางก็กินเกือบหมดแล้ว ต้นที่เห็นอยู่นี่คือมันมันแก่นะครับ ก็คือมันเป็นดอกนั่นเองอย่างที่บอกนะว่าจะปล่อยให้เป็นดอกนะครับ ถ้าเป็นดอกแล้ว ต้นมันจะแข็งนะครับดังนั้นเราก็ต้องรีบตัดนะครับ วันนี้ก็พาคนมาชมนะครับ หญ้าคอมมิวนิสต์หรือหญ้าขจรจบ ก็เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งที่วัวกินดี มีโปรตีนสูง แล้วก็เป็นหญ้าที่เกิดได้เองในธรรมชาติ ทนแล้ง ทนไฟนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ